မင်္ဂလာပါရှင်ค่ะวันนี้ภาษาพม่ากับครูบีนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาพบกับ ประโยคขอร้องในภาษาพม่านั่นเองนะคะ อืม ประโยคขอร้องเป็นยังไงนะคะ วันนั้นเราพบกับประโยคเอ่อบอกเล่าไปแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับประโยคขอร้องบ้างซึ่งมันก็ ไม่ได้ยากนะคะ ประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องโครงสร้างของประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องเนี่ยส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยบ่าเห็นไหมคะ จะลงท้ายด้วยบ่าตลอดเลยนะคะ เพื่อแสดงการขอร้องก็ได้เชิญชวนก็ได้นะคะ หรือขออนุญาตก็ได้นะคะ แต่การลงท้ายด้วยบ่าเนี่ยทำให้ประโยคมันดูสุภาพขึ้นมากเลยนะคะอืม อันนี้ง่ายๆเลย โครงสร้างของประโยคขอร้อง อืมเราเอารูปเรามาไว้ข้างล่าง <laughs> โครงสร้างของประโยคขอร้องนะคะ ง่ายๆ เราก็จะมี verb คืออะไรกริยานั่นเองนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยบ่าค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะที่เมาส์ครูชี้ก็คือบ่า มันก็จะออกเป็นแนวเชิญชวนก็ได้ขอให้ทำขออนุญาตนะคะ ง่ายๆ สมมุติว่าเราเอา คำว่าซาที่เป็นกริยามาใส่ซาบ่า เอ้ยกินเถอะตัวบ่าไปเถอะเห็นไหมคะ แบบขอร้องแบบว่าพูดจาแบบว่าสุภาพนะคะ สุภาพยังไงมาดูประโยคแรกเห็นไหมคะทามินซาบา ถ้าเราพูดทามินซา ไม่มีบ่าลงท้ายอ่ะ มันก็รู้สึกว่า ประโยคห้วนๆนะ บอกว่ามันเป็นแบบอารมณ์ล้วนๆนะคะ แต่ว่าทามินซาบา กินข้าวกันนะ กินข้าวสินะคะ มันก็ประมาณเชิญชวนขอร้องนั่นเองนะคะ อ่า หรือว่าลาบา เนี่ยเชิญชวนแล้วเห็นไหมให้มา ขอร้องให้มา ลาบา ลาบา มาเถิด มาสิ มาเถิดนะคะ เสียงเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยนนะคะ เพียงแค่ใช้คำลงท้ายต่างกันไปนะคะ ง่ายๆ อันนี้เห็นไหมคะ ขออนุญาตนะคะ จะมาจะไปไหน จะเข้าห้องหรือจะเข้าประตูหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าควีนปิ้วบา ควีนปิ้วบา ขออนุญาต ควีนปิ้ว ไม่มีบา เห็นไหมคะ มันรู้สึกรุนแรงอ่ะ เห็นไหม บางทีเราฟังไม่รู้เรื่องเรารู้สึกได้ถึง feeling ของอารมณ์เลย แต่ถ้าเราเติมบาไป ควีนปิ้วบา เห็นไหมคะ ง่ายๆ อืม จะอ้อนแม่ซื้อขนมก็อย่างนี้เลย เมเมโมแหวเปบา ไอตัวนี้เห็นไหมคะ มีเปเข้ามา ก็คือมี verb ช่วยเข้ามาช่วยอีกนะ ได้นะ ทำได้นะ เออ ก็เป็นเมเมโมแหวเปบา เห็นไหมคะ ง่ายๆเอง ก็ลองเอา verb อะค่ะ มาใส่กริยาค่ะ อืม ปีบา วิ่งเลย อะไรเงี้ย วิ่งสิ อ่า ทายบา นั่งสิ เห็นไหมคะ เราก็แบบขอร้องให้เขานั่งอะ แต่ขอลงท้ายด้วยบาเท่านั้นเองนะคะ อืม เช่น แม่แม่ไทย แม่นั่ง เฮ้ย มันดูแบบ แม่นั่ง แต่ถ้าเกิดว่าเติมบ่าลงไปปุ๊บกลายเป็นขอร้อง เมเมไทยบาแม่นั่งสิคะแม่นั่งสิเห็นไหมคะประโยคก็จะรู้สึกว่ามันซอฟลงแล้วมันดูเป็นเชิงขอร้องเชิงเชิญชวนนะคะง่ายๆลองใส่บ่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะชีวิตเปลี่ยนมากนะคะอ่ะวันนี้ก็พามาฝากกับประโยคบอกเล่าเอ้ยประโยคขอร้องพูดผิดแล้วประโยคขอร้องนะคะแบบอ้อนวอนอ้อนวอนให้ดูน่ารักน่ารักนะคะใครจะไปใช้กับแฟนก็ได้นะอืม <laughs> โอเค วันนี้ก็พบกันเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูก็จะหา เรื่องใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับภาษาพม่ามาฝากกันนะคะ ดินเน่ดิเล่าแบ อาลงเมงกลาบา สวัสดีค่ะ